สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่ในพื้นที่ของสถานีรถไฟศาลายาครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลของจังหวัดนครปฐมนะฮะนี่ครับป้ายด้านหน้านี่จะเป็นในส่วนของป้ายที่บอกชื่อของสถานีครับก็คือสถานีศาลายานะครับ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยเป็นบรรยากาศในช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:05 น.นะครับ ก็ถือว่าวันนี้นี่แดดค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะครับผมนั่งรถไฟจาก สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับในเขตจตุจักรเนี่ยมาลงที่สถานีรถไฟศาลายานะครับ ก็เป็นขบวนรถเร็ว 171 นะครับจากกรุงเทพไป สิ้นสุดที่สถานีปลายทางคือสถานีสุไหงโกลกครับแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาถ่ายคลิปบรรยากาศของ สถานีรถไฟศาลายาครับที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมให้ทุกท่านได้รับชมกันนะฮะ ก็บริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของจุดชานชาลาไว้สำหรับรอรถไฟนะครับ ป้ายตรงด้านหน้านะครับจะเป็นในส่วนของ จุดบอกสถานีนะครับเป็นพิกัดนะครับนี่ครับศาลายาครับแล้วก็สถานีต่อไปเนี่ยจะเป็นสถานีวัดสุวรรณนะครับแล้วก็ สถานีที่เลยมาแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของสถานีศาลาธรรมศพนะครับสถานีศาลายาก็จะตั้งอยู่ระหว่าง2สถานีนี้นะครับ ก็คือวัดสุวรรณกับศาลาธรรมศพตรงสถานีวัดสุวรรณเนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของวัดสุวรรณแล้วก็ บริเวณริมคลองมหาสวัสดิ์นะฮะ ก็ ตอนนี้เนี่ย ก็รถไฟที่เพิ่งจะ เข้าเทียบจอดที่สถานีรถไฟศาลายาเนี่ยก็เป็นขบวนรถเร็ว 171 นะครับ จากกรุงเทพไปสุไหงโกลกนะครับผมลงจากรถไฟขบวน 171 เนี่ย ตอนประมาณ 13:45 น.นะฮะ ก็ออกไปได้สักประมาณ 15 นาทีนะฮะ ก็ขบวนรถไฟขบวนต่อไปที่จะ มาเข้าจอดที่สถานีรถไฟศาลายาเนี่ยก็จะ รู้สึกว่าจะเป็นขบวนที่ วิ่งจากขบวนสถานีน้ำตกนะสถานีธนบุรีนะครับจะไปในส่วนของ สถานีน้ำตกที่กาญจนบุรีนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของ เก้าอี้นั่งพักของบรรดาผู้โดยสารนะฮะ ขบวนต่อไปที่จะมาจอดที่สถานีศาลายานะก็เป็นขบวนธรรมดานะฮะ ป้ายด้านหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของตารางเดินรถนะครับ นะครับตารางเดินรถของสถานีศาลายา นะครับขบวนล่าสุดที่ผ่านมาก็คือ171รถเร็วนะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ ขบวนต่อไปเนี่ยจะเป็นขบวน259เนี่ยครับขบวนรถธรรมดาครับ จากสถานีธนบุรีในบางกอกน้อยไปยังสถานีน้ำตกในอำเภอไทรโยคน้อยที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ 14:07 น.นะครับขบวนต่อไปนี่ก็จะมาเข้าจอดที่สถานีศาลายาตอน 14:24 น.นะครับแล้วก็จะ มีขบวนรถต่างๆนะครับเนี่ยไปยัง สุพรรณบุรีตรัง ราชบุรีนะฮะ นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานียะลานะครับ ด้านตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของตารางเวลานะฮะก็ส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นเส้นทาง รถไฟสายใต้นะครับแล้วก็จะมีไปยังภาคตะวันตก แล้วก็ จะมีไปยังเส้นทางของสุพรรณบุรีแล้วก็กาญจนบุรีนะครับส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นขาล่องเข้ากรุงเทพนะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพ ยะลากรุงเทพขบวนไหนที่งดเดินเนี่ยเขาก็จะติดเอาไว้ว่างดเดินรถนะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพตรังกรุงเทพน้ำตกธนบุรีนะครับเข้าสถานีกรุงเทพเนี่ยก็คือเข้าที่สถานีหัวลำโพงนะครับส่วนสถานีธนบุรีเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ที่ตั้งอยู่ตรงเขตบางกอกน้อยนะครับตรงแถวแถวศิริราชนะฮะ ตรงด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุด ที่ทำการของนายสถานีนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟชั้นหนึ่งครับใน เส้นทางรถไฟสายใต้นะฮะ นะครับตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของ จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับช่องตรงนี้นะครับมีช่องเดียวนะครับ ในส่วนของจุดจำหน่ายตั๋วโดยสาร สำหรับสถานีรถไฟศาลายานะฮะ นะครับแล้วก็จุดตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของ ห้องรับส่งสินค้าหรือว่ารับส่งพัสดุนะฮะ นะครับมีตาชั่ง แล้วก็มีโซนของร้านอาหารตรงด้านนี้นะฮะ ขายอาหารเครื่องดื่มพวกอาหารตามสั่งนะครับ มีขนมด้วยนะฮะ ก็รู้สึกว่าจะมีร้านเดียวนะบริเวณที่ตั้งอยู่ ตรงสถานีรถไฟศาลายา ด้านฝั่งตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำประจำสถานีรถไฟศาลายานะฮะ ก็รู้สึกว่าจะเสียสตางค์ด้วยนะครับสัก น่าจะ3 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เนี่ยฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นในส่วนของโซนที่เป็นพวกตลาดนะครับขายของต่างๆนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะ เดินไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะครับของ สถานีรถไฟศาลายา นะครับก็ถือว่าเป็นสถานีที่ หาของกินเนี่ยง่ายเลยนะครับเพราะว่าอยู่ติดกับตลาดนะครับ อยู่ในพื้นที่ของตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑลในจังหวัดนครปฐมนะครับตรงนี้นี่จะเป็นบริเวณทางออกนะฮะ นะครับเดินออกไปก็จะเป็นจุดของทางออก ก็สามารถไป ต่อรถได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่าจะเป็นพวก รถหวานเย็นนะครับรู้สึกว่าเขาจะยังมี วิ่งบริการอยู่นะครับสำหรับในส่วนของรถหวานเย็นนะครับก็จะเป็นในส่วนของรถที่จะวิ่งไปทางนครปฐมนะฮะ จากศาลายาเนี่ยครับไปนครปฐมนะครับ สำหรับสถานีรถไฟศาลายาเนี่ย ตั้งอยู่ห่างจากบริเวณของ สถานีรถไฟธนบุรีหรือว่าตรงบางกอกน้อยเนี่ย ประมาณราวๆ18 กิโลนะครับแล้วก็ห่างจากสถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพเนี่ย ประมาณ35 กิโลนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟชั้นหนึ่งครับ ในเส้นทางรถไฟสายใต้นะฮะแล้วก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลของจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็จะเป็นจุด รอรถไฟนะครับ ตรงฝั่งด้านนี้นะฮะ ก็อีกประมาณราวๆ10 กว่านาทีนะครับ รถไฟขบวนต่อไปครับ259นี่ก็จะ วิ่งมาจอดที่สถานีรถไฟศาลายานะครับก็จะวิ่งมาจากสถานีธนบุรีครับแล้วก็จะไป สิ้นสุดปลายทางนะครับที่สถานีรถไฟน้ำตกในจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ เอาครับสำหรับเรื่องราวของสถานีรถไฟศาลายาก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ